สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆ นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านเตนนะครับ ตำบลเตน อำเภอศีขรภูมินะครับ วันนี้จะมาตามชีวิตของคุณลุงนะครับ วันนี้มีอะไรดีๆ หลายอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ พร้อมกับตัวเลขนะฮะ วันนี้เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ ของ
มอนไป 2303
2303
หลวงพี่ไปปะเด้อ
วันนี้มา
นิลม่วง
เสริมนิลม่วง อายุกี่ปี
เอ้ย บึ้งมาแม่อายุนะ
อ๋อ
ติดสเน่นี่
อันนี้ก็คือสัปเหร่อเนาะ เป็นสัปเหร่อ คุณลุงชื่ออะไรนะ
ชื่อเชย เจือจันทร์
เชย เจือจันทร์ อายุ
เชื่อม
เชื่อมจันทร์
เชื่อม เจือจันทร์
เชื่อม เจือจันทร์ อายุกี่ปีครับเนี่ย
อายุ 76
เป็นสัปเหร่อมานานหรือยังครับเนี่ย
ได้ 14 ปีแล้ว
อู้ 14 ปีนะฮะ
517 ศพนี้แหละ
597 ศพ
517 ศพ ศพนี้แหละ
อ๋อ กับศพนี้ 517 ศพ นี่คุณลุงครับ ผมมาเจอคุณลุงครับ วันนี้ฝาก FC ด้วยเนาะ วันนี้มาดูตัวเลขฝาโลง แล้วคุณลุงเขาบอกว่ามีคนเห็นอะไร ถ่ายรูปเห็นอะไรมือ
ไอ้ที่ไหน
งานศพนี่แหละครับเขาว่า
ก็ไม่ทราบดิทีนี้
ไม่ทราบเลย
ฮะ
อ๋อ
ก็ถ่ายที่บ้านหรือถ่ายตรงนี้
ไม่รู้เลยครับ ถ่ายที่บ้านหรือที่ไหน
ว่าดิ
อ๋อ อู้ ทำมา 117 ศพ
517 ศพ
517 ศพ ฝากไว้เด้อตัวเลข 517 ศพ จากคุณลุง คุณลุง
ลุงเชื่อม
ลุงเชื่อมเนี่ย ผมมาเจอคุณลุงเชื่อมวันนี้ดีใจเนาะที่มาเจอท่าน แล้วท่านก็ยังบอกว่าตัวเลขฝาโลงเลขอะไร
919 เนี่ย
ไหน 919 นี่ครับ มาดูเลขฝาโลงกับคุณลุง คุณลุงนี่เป็นสัปเหร่อมานานแล้ว
นานแล้ว 14 ปีแล้ว
14 ปี
ก็เขาจะเอาเลยขึ้นด้วยจิมโปได้
โอเค
ตัวเลขตัวเงินได้รับ
เหรอ อ๋อ
จุดหมุดปกแข็งไว้
อ๋อ มีไหมนี่ ผมขอดูหน่อยว่าตัวเลขสี่จุดหมุดปกแข็งไว้
ปกแข็งอ่ะ 517 ศพนี้เนี่ย
517 ศพ โอ้
517 ศพตัวนี้
เดี๋ยววันนี้นั่งคุยกับคุณลุง คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะ เชื่อม เชื่อมเนาะ คุณลุงเชื่อมนี่เป็นคนที่ ฮะ วันนี้จะมาดูกับหลวงพี่ นี่ครับคุณผู้ชม ดูชัดเจนหรือไม่ดูเอาเอง มีมือ มีความเชื่อยังไงเนี่ยถ้าเป็นยังไงว่าผมเห็นแล้วขนลุกเลย เนาะจริงไหมนี่มันเป็นเรื่องจริงไหมนี่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
แขนล่างมันใหญ่กว่าแขนบนกินข้าว
เขาถ่ายตรงไหนครับใครเป็นคนถ่าย
ที่บ้านงาน
ที่บ้านนางาน
หน้างานเลย
ที่บ้านงานเลยที่บ้านงานเลย
ใครเป็นคนถ่ายรู้ไหม
คนมาท่าสว่าง
คุณพี่น้องเขาเนี่ยแหละถ่าย
พี่น้องจากท่าสว่าง
ก็ว่าคนนี้กินข้าวแล้วเรียกคนตายกินด้วยพี่
เหรอ
ที่โยมเขาพูด
เขาว่ายังไงนะ
เขาก่อนเขากินข้าวเนี่ย
เขามาจากโน้นมาปุ๊บเขาจะ
เขามาจาก บ้านท่าสว่างอะไรนะ
เลี้ยงข้าว
ก่อนเขากินเขาจะเรียกคนกินคนตายกินข้าวด้วย
เรียกคนตายกินข้าว
อันนี้ภาพเมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อตอนก่อนเที่ยง
มันตอนเที่ยงวันนี้ก่อนตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงก่อนที่จะ
ก่อนศพจะออกมา
ศพจะออกมา
แขนนี้ใหญ่นะแต่แขนซ้ายมันจะเล็ก
นี่เลยมัน
สังเกตดู แขนขวาจะใหญ่แขนซ้ายจะเล็กมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันเนี้ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างนี้ ดูแขนซ้ายจะเล็กแขนขวาจะใหญ่ สังเกตดูได้
แล้ว คนนี้เขาก็นั่งกินข้าวอยู่
ใช่กินข้าวอยู่มือนี่กินข้าวแต่มือนี้ไม่มีข้าว
แล้วมือนี้เป็นมือที่สังเกตเห็น
ก็สังเกตเห็นมือนี้
แล้วมือเล็กๆที่อยู่นั้นคือมือแกเอง
อันนี้มือซ้ายของแก
อ๋อ
น่าจะแบบนี้
แกก็หยิบข้าวกิน
ใช่
คนนี้คนบ้านไหนเนี่ยที่ กินข้าว
ก็พี่น้องคนตายที่มาจาก
ท่าสว่าง
คนนี้จากท่าสว่าง
ท่าสว่างใช่
อ๋อนี่เป็นคนท่าสว่างแต่คนถ่ายเขาไม่รู้ว่าใครถ่ายอีก
ต้นไทยก็เป็น
เป็นเพื่อนเพื่อนกันนั้น
พี่น้องเขานี่แหละ ที่มาด้วยกัน
ก็หลวงพี่เชื่อขนาดไหนเรื่องพวกนี้
แต่ ก็มันก็ ไปตามภาพนี่แหละก็มองอยู่ ก็วิจารณ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ วิจารณญาณในการรับชมอย่างเงี้ย
อุ้ย ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ
อันนี้มันก็
อันนี้ถ่ายที่งานที่บ้านงาน
ที่บ้านงาน
ที่บ้านงาน
อันนี้ที่บ้าน
บ้านงานนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
อันนี้จำไม่ได้
อะไร 104หรือหนึ่งอะไร
ไม่ใช่ 104บ้านเลขที่ผมที่บ้าน
104
โอ้ สอง
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
คุณผู้ชมดูด้วยนี่ โอ้ แต่ดูมันใหญ่เนาะ
ครับดูแขนมันใหญ่กว่า
มือขวาจะใหญ่มือซ้ายจะเล็ก
มากั้งบ้านเลขที่เนาะ รู้ไปแล้ว ยังคุมเจ้าไว้
อายุ52 ปีคน
52 ปี
52 ปี ขณะนี้ก็คือคนนี้เนี่ยเรียกกินข้าว
คนหนึ่งคนที่ถ่ายหรือคนนี้ไม่รู้น่าจะเป็นคนนี้แหละเรียก
ใช่ คนกินเนี่ยเขาเรียกคนตายกินมากินข้าวด้วย
คนตายมากินเลย
มาเด้อมากินข้าวอะไรแบบนี้ประเภทนี้แต่ยินที่เขาพูดนะ
นี่ครับคือพื้นที่ที่ คนเขาบอกว่าเห็นนะฮะแต่คุณลุงคนนี้ ไม่รู้เรื่องนะแต่เป็นคน
ไม่รู้เรื่องเป็นคนเผา
เผา <laughs> คุณลุงเชื่อ
เชื่อ
หรือไม่ว่าเรื่องพวกนี้มีจริงเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรมีจริง
ก็เรื่องนี้ก็ตาก็เผามาก็เรื่องวิญญาณนี่เคยพระเขาเทศน์
อืม
เทศว่าคนที่เป็นสัปเหร่อนี่ว่าคนมีบุญเขาว่างั้นนะ
อืม
คือเผาศพให้เขา
อืม
เขาว่างั้น
อืม
คิดดูแต่ฝาโลงโอ้ข้างโลงน่ะ
อืม
ก็มีแต่รูปแบบพระแบบพระพุทธเจ้า ที่รูปผู้หญิงผู้ชายนะ
อืม
ข้างโลงนะ
อืม
เขาว่างั้นเห็นพระก็สวดนะตอนเขาเทศที่บ้านสวาย
อืม อืม
ตอนนั้นนะเจ้าคณะอำเภอ
อืม
แต่ตาก็ไม่รู้หรอก
อืมแล้ว
มีแต่เผาอย่างเดียว
มีแต่เผาเดียวตั้งแต่เผามาเนี่ยเป็นคนเผามา517
เออ
517นี่มีอะไรที่แปลกบ้าง
ก็ตอนนั้นมาอยู่ใหม่ๆนะ
อืม
หลวงพ่อที่วัดนะให้อยู่เผาไปเผามาสักเดือนสองเดือน มีแต่หมา
อืม
กับคนมาเล่นงาน
แบบไหนเล่นงาน
แบบมาจดหมาก็จะกัดใช่ไหม
อ๋อกัดกัน
เออจะกัด
จะกัด
ตาเนี่ยนะ
จะกัดตา
เออถ้ากัดไม่ได้
กัดไม่ได้
เออ
อ๋อ
มาตาก็จับเหวี่ยงตีคนก็เหมือนกัน
เหรอ
จับเหวี่ยงเลย
อืม
ก็เลยมาบอกหลวงพ่อว่าหลวงตาผมอยู่เมรุนี่ฝันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
อืม
หลวงตาบอกว่าเป็นยังไง ฝันเห็นแต่หมาไม่ทุกคนจะมาอะไรอะไรเลยเขาให้คาถา
อืม
ให้คาถาแบบป้องกันน่ะ
อืมอืมอืม
แค่นั้นอยู่ได้ทุกวัน
อ๋อก็
บางคนก็ถามว่าเคยเห็นผีไหมผมก็
เคยมี
ไม่เคยเห็นไม่เคยมีไม่มีหรอกผีตายแล้วก็แล้ว
อ๋อ ไม่มี เนาะ
พูดถึงนะ
จริง
ไอ้คนที่ว่าเห็นผีเห็นเผือนี่มันเป็นอยู่กับตา
อยู่กับตาอยู่กับจิต
เออสายตามันแบบจิตนั่นแหละ
เออสายตาไม่ดี
เออ เอออยู่อย่างนั้น
เอาแล้ว ทำไมเขาไม่เคยเห็นมีคนอายุน้อยๆเป็นสัปเหร่อเป็นอะไรทำไมต้องมีแต่อายุแก่ๆทั้งนั้น
ก็ไม่ทราบฮะตอนนี้
หรือว่าเป็นเพราะสายตาถ้าคนแก่ๆเนี่ยจะมองไม่เห็นผีคนน้อย
ก็ไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs> ตาเดี๋ยวนี้ก็ตาแบบมองเห็นอยู่มัวๆหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้ตาไม่ค่อยเก่งแล้ว
เออ ก็เลยไม่กลัว
เออไม่กลัวกลัวทำไม
<laughs> เอาแล้วที่เขาว่าวันนี้มีเห็นมือเห็นอะไรในตายังไม่เห็นกับเขาเนาะ
ยังไม่เห็นแล้วพระเขาว่าไงกันนี้
ก็เขาก็มีรูปส่งกันมานั่นแหละ
เออ
อืมแล้วตาเชื่อไหมว่ามันมีจริงไหมพวกนี้
ก็ไสยศาสตร์มันก็ธรรมดาคนไหนเห็นเขาว่ามีจริงนะ
อืม
แต่ตายังไม่เคยเห็นเลย
อืมแต่วันนี้
เออตัวโผล่มาอย่างนี้นะไม่เคยเห็น
อืม
แต่อย่างหลวงพ่อนี่อยู่กุฏินี่
อืม
ท่านบอกว่าผีก็เดินทั้งคืนเขาว่างั้นนะ
เหรอโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนเผาตอนแรกเนี่ย
อ่า
มันไหม้แล้วไม่ไหม้เออไหม้ไปมันจะดับ
อ่า
ก็เลยเอาน้ำมันเทใส่ถึงติดมานี่
อืม แต่ลุงก็เชื่อว่าวิญญาณมีจริง
มีจริง แต่ว่าเป็นบางคนเขาเห็นบางคนไม่เคยเห็นอย่างตาไม่เคยเห็น
ตาก็ตั้งแต่เป็นสัปเหร่อมา517ศพนี้ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น แต่โดยมากที่บ้านเนี่ย มี นกแฝกอ่ะ
นกแฝก
ที่ร้อง
จ้า
ตอนเช้า
ครับ
ถ้ามีศพนี่
แสดงว่า
คนจะตายนี่นกนั้นมาร้องที่บ้านน่ะ
อ๋อแสดงว่าต้องมีคน
ก็ต้องมีศพมา
ต้องมีศพมา
สังเกตดูนะ
อ๋อสังเกตทุกครั้ง และอย่างที่ตาเผาเสร็จวันนี้
ก็ เมื่อเช้ายังร้อง โอ้หลายครั้ง
เหรอ แสดงว่าจะมีอีก
ถึงว่าดิ ธรรมดาเคยมีคู่นะ
เหรอ
เมนนี้น่ะ
เหรอ
มีคนหนึ่งก็ต้องมีสอง
มีคนต้องมีสองโอ้ผมพูดแล้วขนลุก
จริงนะ นี่หลวงพ่อหลวงตานี่ก็ยังพูดเลยนี่
ว่า
เวลานั้นนกมาร้อง
นกมาร้อง
บอกทางนี้บอกว่า อ๋อง พี่เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวก็มีอีก
เดี๋ยวมีมา
ก็เป็นความเชื่อของคนเราเนาะ ว่าถ้านกแฝก
สังเกตดูนะสังเกตบ่อยๆนะ เวลาลุก หุงข้าวหุงอะไรที่บ้านมาร้องแวก แวก
ฮัลโหลครับ ลุงแกก็ เรียบร้อยแกว่า วันนี้เห็นเลขฝาโลง
919
919เห็นว่าคุณลุงงวดก่อนก็ถูกมา นี่มาดูครับเลขฝา
เนี่ย
919เลขฝาโลงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ รอ